นี่สินะ หมู่บ้านแห่งดาบนะ เป็นอะไรที่สวยงามมากเลย ขายดาบมิชลินสุดพิเศษด้วยเหรอ โอ้ เป็นไง โอเคนะครับ ใครที่มาดูใหม่ก็อย่าลืมที่กดติดตามนะครับผม แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อรับข่าวสารทั้งหมดของผมนะครับผม ไปเจอคลิปกันเลย โอเคครับกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนเลยนะครับ อยู่กับผมรายการที่ MoRockZR Gamer หรือใน Roblox ชื่อว่า MoRockGamer นั่นเองนะครับผมเราอยู่ Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า Demon Journey นั่นเองนะครับผมกับการอัปเดตครั้งนี้เป็นหมู่บ้านแห่งดาบนะครับผมจะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลยนะครับผมก็เริ่มต้นมานะครับผมเราให้เกิดตรง ระยะใกล้ๆลานสอบนะครับผม ใกล้ๆลานสอบมันก็จะเกิดประมาณจุดนี้นะครับผม แล้วก็มานะครับผม เห็นว่ามันเปลี่ยนไปเยอะอยู่นะ มีหินอะไรอย่างนี้เต็มหมดเลย แล้วก็ตรงมาทางนี้เลยครับยาวๆ เห็นแล้วใช่หรือไม่ว่าผมถืออะไรอยู่ ผมใช้ดาบอะไรอยู่ ปึ๊บ นี่ครับผม หมู่บ้านแห่งดาบเราก็มาถึงกันแล้วนะครับผม นี่ ถามว่าหมู่บ้านแห่งดาบมีไว้ทำไมครับผมก็ซื้อดาบไงครับผม <laughs> เป็นพวกดาบมิชลินนะครับผมแบบพิเศษนะครับผม อย่างคนนี้นะครับ ก็คือจะได้ดาบมิชลินคู่นะครับผม ราคา 2,000 บาทนะครับผม ก็คือจะแบบมีดาบคู่อ่ะ เหมือนของอิโนสุเกะครับผม ถ้าผมเจอคนถือมีดาบคู่เดี๋ยวผมจะถ่ายมาให้ดูนะครับผม ส่วนต่อมานะครับผม คนนี้นะครับผม คนนี้เก็บไว้ก่อน ใจเย็น ใจเย็นนะครับ เห็นไหมครับ NPC สีชมพูนะครับผม ใช่แล้วครับ เอกลักษณ์ ไอ้สีม่วงนะครับผม พูดผิด เป็นดาบมิชลินพิษนะครับผม ของชินิโวะนะครับผม เวลาตีแล้วจะติดพิษนะครับผม ราคา 2,000 เหมือนกันนะเมื่อกี้ แล้วก็อีกคนนึงนะครับ คนนี้นะครับ เป็นดาบมิชลินปกตินะครับผม ราคา 100 นั่นแสดงว่า คุณไปสมัครเลย แล้วก็ไม่ต้องสอบก็ได้มั้ง แล้วก็แบบมาตีดาบตรงนี้เลย คงงั้นนะ คนน่าจะได้มั้ง แล้วก็มาถึงคนสุดท้ายนะครับผม คนนี้เลยครับ Special Sword นะครับผม ก็จะเป็นดาบของจันทราเขานะครับปานจันทรานะครับผม ของฝั่งอสูรนะครับ ราคา 3,000 เยน ก็ใครที่เป็นฝั่งลูกครึ่งอสูรเราใช้ดาบใช้ปานอะไรก็ซื้อได้เหมือนกัน อันนี้ผมไม่ได้เล่นเป็นลูกครึ่งอสูรก็ใช้ได้เหมือนกัน เราจะพูดเมื่อกี้ทำไมวะ ความสามารถของมันนะครับผมก็ เมื่อเรา จบชีวิตของศัตรูหรือว่า demon นะครับผมเราจะ เลือดเราจะฟื้นฟูมาเต็มนะครับผมเหมือนดูดเลือดอ่ะเหมือนเราเป็น demon อ่ะ เราก็มีแค่นี้นะครับ ของแถวนี้นะครับถือว่าทำออกมาสวยนะครับผมอัปเดตครั้งนี้ก็ อัปเดตมาได้สักพักนึงแล้วนะครับผม ผมก็เพิ่งมาทำนะครับผม ส่วนปานตะวันเดี๋ยวผมขอดูอีกก่อนนะเพราะว่าผมยังไม่อยู่เสาหลักเลยไม่รู้ว่าทำได้หรือเปล่า แต่ผมรู้ตำแหน่งที่อยู่ของ ปานตะวันแล้วนะครับผม แล้วก็เวลาสูบลมก็มีขยับปากแล้วนะครับ <laughs> ดูตลกดีนะครับผม ก็อัปเดตคร่าวๆของครั้งนี้ก็มีแค่นี้นะครับผม หมู่บ้านหันษานะครับหมู่บ้านสามดาบ หมู่บ้านขายดาบมิชลิน ผมก็น่าจะถือแปลกกว่าชาวบ้านหน่อยนะเพราะว่ามันเป็นอย่างเงี้ย เอ้ยเดี๋ยวผมทำให้ดู ปึ๊บ <laughs> ถืออย่างเงี้ย แล้วเวลาวิ่งนะคุณดูนะวิ่งอย่างเงี้ย What the fuck is this ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe นั่นเองนะครับผมก็ไปดูคลิปหน้าต่อไปได้เลยครับ โอเคนะครับใครที่มาดูใหม่ก็อย่าลืมที่กดติดตามนะครับผมแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อรับข่าวสารทั้งหมดของผมนะครับผม